สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบอกบุญ แชนแนล วันนี้แอดมินจะพาคุณผู้ชมและคุณผู้ฟัง มาทำความรู้จักกับบ้านเลขที่มงคล ดีจนเหลือเชื่อ ผลรวมบ้านเลขที่ดี ยิ่งอยู่ ยิ่งรวย แต่ก่อนจะไปรับฟัง อย่าลืมกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องของเราด้วยนะคะ ขอบคุณทุกการรับชมและรับฟังค่ะ บ้านเลขที่มงคลทำนายดวงชะตาของผู้อยู่อาศัย บ้านเลขที่ดี มีความหมายอย่างไร ใช้บ้านเลขที่อะไรดี มาดูดวงจากฮวงจุ้ยบ้านเลขที่กันค่ะ ฮวงจุ้ยไม่ได้ข้องเกี่ยวกับเรื่องการจัดสถานที่ หรือการจัดวางสิ่งของเท่านั้น แม้แต่เลขที่บ้านก็นับเป็นศาสตร์ฮวงจุ้ยอย่างหนึ่งเหมือนกันค่ะ เพราะเลขที่บ้านทำนายดวงชะตาของผู้อยู่อาศัยได้ ซึ่งหลายคนอาจจะเคยได้ยินเรื่องราวคำทำนายจากศาสตร์ของตัวเลขกันมาบ้างแล้ว ทั้งเลขทะเบียนรถ รวมไปถึงเลขโทรศัพท์ โดยหลักของการคำนวณฮวงจุ้ยบ้านเลขที่ก็คือ การนำตัวเลขในเลขที่บ้านมาทำนายความเป็นไปได้ของตัวเลขต่างๆ ก็จะคล้ายคลึงกันคือ ให้นำเลขที่มาบวกกันทีละตัว จนสุดท้ายเหลือแค่ตัวเลขตัวเดียว ผลลัพธ์ที่ได้นั้นก็จะนำมาทำนาย ถึงแนวโน้มของเจ้าของเลข แต่ก่อนจะไปรู้คำทำนายบ้านเลขที่มงคลแต่ละเลข เรามารู้จักศาสตร์ของตัวเลขในหลักของฮวงจุ้ยกันก่อนดีกว่าค่ะ ฮวงจุ้ยกับบ้านเลขที่ เรามีความเชื่อกันว่า ตัวเลขต่างๆ มีพลัง และสามารถกำหนดชีวิตของเราได้ และสามารถกำหนดชีวิตของเราให้อับโชค หรือมีโชคได้ด้วย อย่างที่หลายวัฒนธรรมไม่นิยมใช้เลข 13 เพราะถือกันว่าเป็นตัวเลขแห่งความโชคร้าย แต่ในศาสตร์แห่งฮวงจุ้ย ตัวเลขค่อนข้างจะมีอิทธิพลในเรื่องของการเงินมากกว่าค่ะ อีกทั้งยังมีความเชื่อว่า บ้านที่มีบ้านเลขที่เดี่ยวๆ มีแนวโน้มจะขายต่อได้ดี ราคาสูงกว่าด้วย และใครที่อยากจะประสบความสำเร็จในด้านการเงิน โดยเฉพาะนักธุรกิจควรจะเลือกใช้เลข 8 เอาไว้จะดีที่สุดค่ะ เพราะถือว่าเป็นบ้านเลขที่มงคลนั่นเองค่ะ บ้านเลขที่มงคลตามหลักฮวงจุ้ย นอกจากเลข 8 ที่นำพาความร่ำรวยมาให้แล้ว เลข 9 ตามศาสตร์ของฮวงจุ้ยก็ยังเป็นเลขมงคลที่หมายถึงการมีอายุยืนและความยั่งยืน เลข 2 เป็นความสุขของชีวิตรัก และเลข 6 จะช่วยขจัดปัดเป่าปัญหาและอุปสรรคต่างๆในชีวิตอีกด้วยนะคะ ได้รู้จักศาสตร์ของตัวเลขตามหลักฮวงจุ้ยกันไปแล้ว คราวนี้มาดูความหมายของตัวเลข 0 ถึง 9 ตามหลักฮวงจุ้ยกันต่อดีกว่าค่ะ ซึ่งวิธีคำนวณเลขที่บ้านก็มีสูตรตามนี้นะคะ ถ้าบ้านเลขที่ของคุณคือ 123/119 ก็ต้องคำนวณ 1 บวก 2 บวก 3 บวก 1 บวก 1 บวก 9 เท่ากับ 17 และนำเลข 1 บวกกับ 7 ผลลัพธ์เท่ากับ 8 สุดท้ายบ้านของคุณก็คือเลข 8 นั่นเองค่ะ ส่วนความหมายของแต่ละเลขจะเป็นอย่างไรกันบ้าง มาดูกันเลยค่ะ ผลรวมเท่ากับ 0 หมายถึง ความว่างเปล่า ไร้ขอบเขต เหมาะกับคนรักอิสระ ไม่ชอบอยู่ในกฎเกณฑ์ มีความเป็นตัวเองสูง ผลรวมเท่ากับ 1 หมายถึง การเริ่มต้นที่ดี ไม่มีปัญหา และอุปสรรคกีดขวาง อีกในหนึ่งอาจหมายความว่า คนในบ้านไม่ชอบเข้าสังคม โลกส่วนตัวสูง และมักจะริเริ่มความคิดอะไรใหม่ๆอยู่ตลอดเวลาค่ะ ผลรวมเท่ากับ 2 หมายถึง ความร่วมมือร่วมใจ ความสามัคคี มักมีตัวเลือกและมีความสมดุลในชีวิตค่อนข้างสูงค่ะ ผลรวมเท่ากับ 3 บ้านเลขที่นี้เหมาะกับคนที่ต้องทำงานเกี่ยวกับความคิดสร้างสรรค์ หรือนักศิลปะทุกแขนง อีกด้านหนึ่งจะหมายถึงความสำเร็จในชีวิตของครอบครัวด้วยค่ะ ผลรวมเท่ากับ 4 หมายถึง ความมั่นคง ความยั่งยืน แต่อาจจะต้องแลกมาด้วยความเครียด และการทำงานหนักนะคะ ผลรวมเท่ากับ 5 หมายถึง ความฉลาดเฉลียว มีทักษะในการแก้ปัญหาได้ดี มีความกระตือรือร้น และรักการผจญภัยค่ะ ผลรวมเท่ากับ 6 หมายถึง เป็นบ้านที่อยู่แล้วเย็นสบาย สงบ เหมาะกับบ้านของครูบาอาจารย์ หรือผู้ที่ต้องใช้ความอดทนสูงค่ะ ผลรวมเท่ากับ 7 เป็นเลขที่บ่งบอกความเร้นลับของศาสตร์ที่มองไม่เห็น ตัวเลขที่จะทำให้ผู้อยู่อาศัย เกิดความใคร่ครวญกับสิ่งที่มองเห็น บางครั้งบ่งบอกถึงความโดดเดี่ยว การประเมินคุณค่าของตัวเองบ่อยๆค่ะ ผลรวมเท่ากับ 8 หมายถึง ความอุดมสมบูรณ์ ความสำเร็จในธุรกิจ และความร่ำรวย นอกจากนี้ยังหมายถึงความสุขที่ไม่มีจุดสิ้นสุดอีกด้วยนะคะ ผลรวมเท่ากับ 9 หมายถึง ความก้าวหน้า โอกาสประสบความสำเร็จสูงมาก มักจะได้เป็นผู้นำหรือบุคคลที่ได้รับการนับหน้าถือตานั่นเองค่ะ อย่างไรก็ดี ถึงแม้ว่า ความหมายของตัวเลขแต่ละตัวจะออกแนวกลางๆ ไม่ดีไม่ร้ายกว่ากันสักเท่าไหร่ แต่สำหรับชาวจีนแล้วถือกันว่าเลข 4 เป็นเลขอับโชคมากที่สุด เนื่องจากในภาษาจีนเลข 4 จะออกเสียงคล้ายๆกับคำว่าตาย ถ้าในภาษาอื่นๆที่ไม่ได้ออกเสียงแบบนี้ ก็ไม่จำเป็นต้องยึดหลักความเชื่อตามชาวจีนก็ได้นะคะ เพราะเอาเข้าจริงๆ ตัวเลขก็เป็นเพียงรายละเอียดเล็กๆน้อยๆ ตามหลักฮวงจุ้ยเท่านั้น แต่หลักใหญ่ที่สำคัญของฮวงจุ้ยก็คือ การจัดวางข้าวของในบ้านเพื่ออำนวยความสะดวกสบาย และลดความเสี่ยงอันตรายให้กับผู้อยู่อาศัยนั่นเองค่ะ เป็นอย่างไรบ้างคะ ท่านผู้ชมและคุณผู้ฟังทุกท่าน นี่ก็คือสาระน่ารู้ที่ช่องของเราได้นำมามอบให้กับทุกท่านค่ะ แอดมินหวังว่าข้อมูลเหล่านี้จะเป็นประโยชน์สำหรับทุกท่าน ไม่มากก็น้อย ถ้าผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะ หากคุณผู้ชมและคุณผู้ฟังชอบเนื้อหาสาระเกี่ยวกับต้นไม้มงคล ความเชื่อ และสุขภาพ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม สำหรับคลิปนี้ขอให้ทุกท่านร่ำรวยสุขภาพ มีความสุขทุกๆท่าน ขอบคุณและสวัสดีค่ะ